อ่ะสวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ก็มีพี่ตำรวจนะครับก็สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนชื่อ ใน Gmail นะครับ อ่าให้เป็นชื่อยศตำแหน่งนะครับรวมไปถึงรูปภาพนะครับให้เป็นอ่ารูปภาพของแต่ละท่านนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะวันนี้ก็เลยทำคลิปมาให้นะครับลองทำกันเองนะครับจะได้สะดวกนะฮะไม่ต้องขับรถมาหา ที่ร้านหรือว่าหาวิธีทำนะครับอันดับแรกนะครับหา Google ให้เจอก่อนนะครับหา Google ให้เจอก่อนอันดับแรกนะครับ ก็ของผมนะครับวันนี้อยู่ตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปที่ Google นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้สังเกตมุมบนนะครับมุมบนตรงนี้เห็นไหมครับมุมบนที่มีเป็นรูปชอช้างนะครับ ก็ ให้กด ตรงรูปชอช้างนะครับของท่านอื่นอาจจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรืออาจจะเป็นตัวอื่นนะครับไม่ต้องสนใจนะครับให้กดที่ตรงนี้ นะครับ กดที่ตรงชอช้าง เสร็จแล้วจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้ผมตั้งชื่อไว้ทำคลิปให้ดูนะครับก็เป็นชื่อที่ร้านนะครับ chainatphone Chainat นะครับ นะครับชื่อ Gmail ก็เป็นตามนี้นะครับชื่อ Gmail เนี่ยของแต่ละท่านก็จะเป็นแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับไม่เหมือนกันนะฮะวิธีการก็คือกดเข้าไปที่การจัดการบัญชีนะครับ อ่านะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเริ่มต้นใช้งาน นะครับ และเลือกไปที่หัวข้อข้อมูลส่วนบุคคล กดเข้าไปเลยครับปึ้ง นะครับก็จะเป็นชื่ออันดับแรกจะเป็นชื่อเห็นไหมครับวันเกิดนะครับเพศนะครับข้อมูลติดต่อ นะครับวิธีการแก้ไขชื่อนะครับเรากดตรงชื่อเลยนะครับกดเข้าไปเลย นะครับ อันนี้เป็นชื่อเขียนว่า chainatphone ชัยนาทนะครับสำหรับท่านที่จะต้องการแก้ให้เป็นชื่อตัวเองนะครับเราก็ใส่ชื่อเข้าไปเลย นะครับก็พิมพ์ชื่อเข้าไป นะครับอ่า ลอตอ ลอ จุด ตอ จุด อ จุดอะไรครับก็ใส่ไปเลยอ่าผมใส่ชื่อผมนะครับธนวัฒน์ นะครับ แล้วก็นามสกุลท่านก็ใส่ไปเลยนะครับท่านจะให้เป็นนามสกุลท่านนะครับ ก็กดเครื่องหมาย enter นะครับ แล้วเสร็จแล้วกดบันทึก ปึ๊บ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะเป็นชื่ออันนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วรูปภาพนะครับก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ ตั้งค่ารูปโปรไฟล์กดเข้าไปเลยครับปึ้งแล้วเราก็เลือกรูปภาพในเครื่องเรานะครับที่เป็นรูป ใส่เครื่องแบบนะครับ ของผมใส่เป็นชื่อร้านแล้วกันนะครับใส่เป็นรูปร้านแล้วกันผมใส่รูปนี้นะครับรูปถ้ามัน crop มาไม่พอดีก็ตัดให้มันพอดีฮะให้ดูดีนะครับกดยอมรับ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับร้อยตำรวจเอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็รูปภาพโปรไฟล์ท่านนะครับท่านก็ใส่ชุดเครื่องแบบตามที่ ได้รับมอบหมายนะครับก็ตั้งเป็นแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับลองทำกันดูนะฮะอันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างแล้วนะ นะครับจะได้ทำกันเองได้นะครับขอบคุณมากนะครับ